สวัสดีครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้พามาดูหญ้าแพงโกล่านะครับ แพงโกล่าหน้าแล้งนะครับ เมษานะครับ ดูความเขียวนะครับ ได้ผลมาหนักๆเลยประมาณสามรอบนะครับ ก็เขียวอย่างที่เห็นนะครับ ทางด้านนี้ผมว่าจะเอาไว้ทำท่อนพันธุ์นะครับ ทางด้านนู้นไกลๆนู้นไถแล้วนะครับ ไถแล้วเรียบร้อยครับ รอรถมาปั่นให้นะ แล้วก็ ทางด้านนี้ก็ไว้เป็นท่อนพันธุ์หมดเลยนะครับ ก็มี ข้างบ้าน ทางด้านนู้นนะครับ ที่เป็น ทางด้านนู้นนะ เอ่อเขาก็จะปลูกหญ้าแพงโกล่าเหมือนกันนะครับ ก็มาเอาท่อนพันธุ์จาก ที่ผมนะครับ เดินไปดูเลยนะครับว่า ความเขียว หลังจากที่ได้ฝนมา จะเป็นยังไงนะครับ ที่เดินอยู่ตอนนี้ก็ ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ เพราะว่า ฝนทิ้งไป ประมาณสองอาทิตย์ ก็ มีแต่หญ้าแพงโกล่าทั้งหมดนะครับ มี หญ้าธรรมชาติปน ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ พามาดูหญ้าครับ ดูความเขียวนะครับว่า มันจะ สวยสดงดงามขนาดไหน ถูกใจใช่เลยครับหญ้าแพงโกล่า หญ้าอื่นไม่คิดปลูกครับ เพราะว่าลองปลูกแล้วมันไม่ตอบโจทย์ ในการตัดในการอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้หญ้า ก็ตัดเสร็จก็ให้วัวกินได้เลย ไม่ยุ่งยากไม่คันไม่ระคายเคืองผิว อันนี้ด้านบนนี่ ปีที่แล้วช่วง ปลูกตอนมกรา ก็เอาไว้ทำท่อนพันธุ์ นะครับ อันนี้เขาก็ เลื้อย แตกไหลเลื้อยนะครับ อันเนี้ยไหล เอ่อ เอาไปปลูกดีมากนะครับ ดีมาก ไหลนี่ ติดง่าย ขยาย เร็วนะครับ เพราะว่ารากเขาจะออกตามข้อ ก็ ปลูกง่ายครับแพงโกล่าเห็นแล้วชื่นใจเลยครับ ถ้าปลูกเต็มตรงนู้น น่าจะรอดนะครับผม เพราะว่าผมเลี้ยงวัวไม่เยอะ อยู่เจ็ดแปดตัวครับ ปีที่ผ่านมานี่ก็เกือบรอดนะครับ เกือบรอด แต่ว่าต้องไปตัดหญ้าข้างนอกเสริมมาเสริมนะครับ ก็ เลี้ยงไม่เยอะ ก็อยู่พออยู่ได้ครับ ถ้าเลี้ยงเยอะก็อยู่ไม่ได้ครับ ต้องลงหญ้าลงฟางลง เอ่อ ค่าใช้จ่ายก็เยอะตามมานะครับ เลี้ยงน้อยการจัดการก็ง่าย แต่ว่าเวลาเปลี่ยนเนื้อเป็นเงินก็มันก็ได้ไม่ค่อยมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงวัวที่ว่าแบบสายเลือดดีๆ เราเลี้ยงวัว เอ่อ บ้านๆนะครับ ก็ขายก็กำหนดราคาเองก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง ส่วนพ่อค้าก็เล่นตัวจะกดราคาอย่างเดียวนะครับ ก็ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็เลี้ยงต่อแค่นั้นนะครับ ครับผม ครับคลิปนี้ก็พามาดูหญ้าครับ แปลงหญ้าเขียวหน้าแล้งครับ เห็นแล้วสดชื่นดีครับ ครับผม ฝนมานะครับ ฝนมาก็ไม่ตกพัดเลยไปหมดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ